สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับช่องKhnMeuxng TOYนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเป็นเลโก้ต่อจากตัวกัปตันอเมริกานะครับเป็นตัวที่6นะครับเป็นในส่วนของตัว ANT MAN นะครับผมนี่ตัว ANT MAN นะครับมีอาวุธมาให้ด้วยนะแล้วก็เป็นผึ้ง เป็นยานผึ้งหุ่นยนต์ผึ้งแบบนี้ครับ นี่รอบๆกล่องก็จะเหมือนเดิมด้านบนก็จะเป็นตัว ANT MAN นะครับด้านข้างแบบนี้ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ รู้สึกเหมือนจะมีสติกเกอร์ให้มาแบบ ตั้ง2แผงนะครับผม นี่ตัวกล่องนะครับ ANT MAN แบบนี้ แล้วก็นี่จะเป็นสติกเกอร์นะผมให้มาทั้งหมด2แผงนะครับ แบบนี้ ไม่ใช่2ครับผม3นะผมให้มาโคตรเยอะนะผม3แผง นะครับอันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับผมการประกอบนะครับผม ตัวนี้ก็1ถึง5นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวคู่มือในการรวมร่างหุ่นยนต์นะผม ตัวนี้ก็จะเป็นลำดับที่31นะครับก็ต่อจากตัว กัปตันอเมริกานะอันนั้นจะเป็น30กว่า31จนถึง36ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบตัวยานลักษณะที่เหมือนกับเป็นผึ้งนะผมเป็นแมลงแบบนี้นะผม โอเคเรามาแกะกันเลยครับ แกะออกมานะครับผมนี่ผมก็เป็นตัว ANT MAN นะผมชุดก็เป็นสีดำนะผมสีดำ ชุดก็ detail คือให้มาคือดีนะผมเนี่ยดูการทำ detail ของชุด หน้าตาก็มีหนวดมีเครานะผมนี่แบบนี้ ก็ ANT MAN ก็มาใส่แขนใส่ขากันเลยครับ นี่ ติดแขนเข้าไปครับผม หามือก่อนนี่ครับ นี่ เรียบร้อยแล้วก็ใส่หน้ากากครับผมที่ขาดไม่ได้ครับผมนี่แบบนี้ รู้สึกหน้ากากจะใหญ่ ใหญ่เอาเรื่องกันนะผมดู รายละเอียด detail โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอาวุธก็ ที่มีมาให้ครับนี่ ก็ประกอบแล้วกันนะครับเป็นเหมือนเป็นปืนนะครับผม จับถือ นี่ครับแบบนี้ โอเคครับผม ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามา ประกอบในส่วนของตัวยานกันต่อนะครับผมตัวยานก่อนนี่ครับ อันดับแรกนะครับก็มาเริ่มกันเลยครับผม ใช้ตัวยึด นะครับ ตัวเล็กแบบนี้ 2ด้านล่างก็ยึดอีกชิ้นหนึ่งนะครับผม3นี่ครับแบบนี้ ถัดมาก็เป็นสีแดงครับผมยึดทางด้านล่าง นี่ครับก็ต่อเข้าไปเลยครับ นี่ แล้วก็ไปยึดกับตัว ชิ้นหนึ่งผมก็จะเป็นตัว นี่ครับผมต่อ กับตัวยึดทางด้านบนครับ หาก่อน นี่ครับผมใส่เข้าไป แบบนี้ด้านล่างก็จะเป็นจุก แล้วก็ไปต่อกับตัวสีแดงนะครับ ให้ด้านที่มีรูนะอยู่ทางด้านบนนะครับผมต่อเข้าไปเลยครับนี่แบบนี้ ประมาณนี้แล้วก็ ขั้นตอนที่2ครับเราจะหมุนนะครับผมหมุนเป็นลักษณะแบบนี้ นี่นะครับผมแล้วก็ทำการต่อตัวนี้ผมเข้าไปทางด้านบนครับ กึ่งกลางแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ด้านบนก็จะใส่ตัว แหลม ตัวนี้1ชิ้นนะครับผมด้านหลัง นะครับแล้วก็ตัว แหลมแบบนี้อีก1ชิ้นครับ นี่ ดูจากด้านหน้าแล้วน่าจะเป็นในส่วนของตัวหัวแมลงนะครับผม นี่แล้วก็ ใช้นะผมชิ้นส่วนตรงนี้ก็ติดตัวใช้3ตรงนี้ครับแล้วก็ยึดตัวนี้เข้าไปครับผม แบบนี้2ชิ้นนะผม แล้วก็ นำมาประกบกับตัวนี้ ช่องบริเวณตรงกลางนะครับผมก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่แบบนี้ ตัวด้านหลังก็จะติดเป็นเหมือนเนี่ย นี่ ตอนแรกคิดว่าตรงนี้เป็นด้านหน้าใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้แล้วผมตรงนี้คือด้านหน้านะครับผม แล้วก็ใส่ตัวสีแดงครับผมเข้าไปครับ นี่2ชิ้นนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ ถัดมานะผมจะเป็นขั้นตอนที่4นะผม ก็มันจะเป็นขั้นตอนของการทำปีกนะครับ ก็จะทำตามรูปเลยนะผมใช้2ชิ้นนะผมแบบนี้ นะผมแล้วก็ไป ยึดกับตัว วงกลมผมที่อยู่ทางด้านล่างครับ แบบนี้ครับนี่ แล้วก็ใช้ตัว ที่เป็นตัวเหมือนตะข่ายนะผมติด มุมปีกนะครับปลายปีก ตัวนี้ติดบริเวณถัดมานะครับผมแบบนี้ทำแบบนี้ แล้วก็5ก็เป็นเหมือนกันนะผมจะทำปีกอีกชิ้นหนึ่งครับ วงกลมติดเข้าไปครับนี่ สามเหลี่ยมติดเข้าไปครับผม ติดตัวนี้ แล้วก็ติดตัวนี้เข้าไป นี่ครับก็จะได้ ปีก สองข้างนะผมถ้าเราได้ปีกแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาติดกับตัวหุ่นนะครับผม แต่ว่าเมื่อกี้เราจะข้ามขั้นตอนไหมครับผมกลับไปขั้นตอนที่3นะครับ ใช้ตัว สีดำนะผมติด ทางด้านหน้าครับ แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม จะทำการติดตัวนี้ แบบนี้นี่ ประมาณนี้ครับผม จุกพวกนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาให้ ทำอะไรนะครับ อนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งครับ เราได้ตรงนี้ติดบริเวณตรงกลาง จุกตรงนี้ติดตรงกลางสีดำๆใส่เข้าไปแบบนี้ ดูด้านข้างด้านหลัง ครบนะครับแต่ว่าตัวนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าให้มา ติดตรงไหนนะครับผม กำลังหา ด้านข้างก็ไม่ใช่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราทำปีกก่อนแล้วกันนะครับ ก็ติดปีกก็นี่ผมก็ติดเข้าไปเลยครับด้าน จะเป็นด้านฝั่งนี้ผมก็ติดเข้าไปแบบนี้ อีกข้างหนึ่งครับผม นี่ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็มาติดสติกเกอร์กันนะครับผมสติกเกอร์เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยจะติดบริเวณ ด้านบนตรงนี้นะครับผมนี่จะเป็นเลข3นะครับ นี่แบบนี้ นี่ครับแล้วก็ สติกเกอร์อีกชิ้นหนึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเลข1ครับ ส่วนเลข2ติดทางด้านหลัง นี่ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของตัวสติกเกอร์ก็ ติดเรียบร้อยนะครับชิ้นส่วนที่เหลือเนี่ยคิดว่านะผมน่า ไม่แน่ใจว่าจะเป็นชิ้นส่วนของตัวที่ 7 กับ 8 หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ก่อนละกันนะเพราะว่าตัวนี้เหมือนจะประกอบครบแล้วนะผมก็นี่เลยผมทั้งหมดกล่องนี้ก็จะมีเป็นตัว ANT MAN นะครับกับยานที่เป็นรูปเหมือนตัวผึ้งนะผมนี่ ก็ถือได้ว่าชิ้นส่วนเนี่ย ค่อนข้างที่จะดูแบบก็น่ารักดีนะครับสำหรับตัวผึ้งที่ให้มาแบบนี้ครับผมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะผมต้องบอกว่าตัวเนี่ยเหมือนให้สติกเกอร์มาเกินนะไม่รู้ว่าใครได้แกะงานนี้มาดูว่าสติกเกอร์ได้มาเกินแบบผมหรือเปล่านะผมก็มาบอกกันด้วยนะผมก่อนนี้เลยครับผม น่าจะขี่ได้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจเหมือนจะขี่ไม่ได้นะเพราะว่าไม่มีจุดให้ใส่บริเวณของตัวเท้าเสียบเข้าไปครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว ANT MAN ครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ